เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันนะครับผมวันนี้ก็มีเข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูละกันนะครับว่ามีทีมไหนกันบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับอ่าวันนี้มีลีกเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับในส่วนของ เอ เอฟ ซี นะครับผมก็มีลีกเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวมาดูว่ามีทีมไหนบ้างนะครับผมในส่วนของแผนเนาะวันนี้แผนเท่ๆก็มีเข้ามาประมาณ สามสี่ แผนเลยนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันเนาะนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการดูนะครับโอเคครับมาเริ่มกันที่ทีมแรกนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี Zone นะครับผมอันนี้อยู่ที่ ลีกใหม่นะทุกคนไปที่ตรงนี้นะครับ base team นะครับแล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับจากนั้นมาที่เอเชียโอเชียเนียนะครับแล้วก็ลีกแรกนะครับ Korea League นะหัวนี้มันบอกว่า Korea League นะครับผมโอเคแล้วให้เราเลือกทีมนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ทีมนี้เลยนะครับทีมที่สองนะนะครับก็เป็น เอฟ ซี Zone นั่นเองนะครับผมอ่ะ ให้เรามาที่ตรงนี้เลยนะครับทีนี้ปึ๊บแผนที่ได้นะครับอันนี้ไม่เคยมาเลยเนาะหรืออาจจะเคยมาแต่ว่าก็ไม่ได้มาบ่อยนะครับสำหรับแผนนี้ นี่เป็นแผนหลังห้านะทุกคนสำหรับแผนนี้ก็จะได้ในส่วนของหลังห้าไปใช้นะครับผมใครที่ชอบแบบสายหลังห้าเนี่ยผมก็สามารถที่จะจัดแผนนี้ได้นะทุกคนนี่แผนมันจะออกมาแบบลักษณะแบบแจ่มๆเลยนะสำหรับแผนนี้นะครับนี่เราก็จัดตัวให้มันตรงตามสเปคนะครับผมนี่แผนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหลังห้าที่แบบ เท่อีกแบบนะผมไม่ได้แบบ เป็นแผนเหมือนทั่วไปนะแผนนี้ก็เป็นแผนที่มาใหม่นะครับแผนนี้ใช้ได้กับสวนกลับนะครับผมสวนกลับแล้วก็ เอาไวเนี่ยไม่น่านะนะครับผมจะเหมาะกับสวนกลับแล้วก็ long ball counter นะครับสำหรับแผนนี้เนาะนะครับผมก็จะเน้นแบบโยนบอลยาวให้กองหน้านั่นเองนะครับผมสำหรับแผนนี้อ่ะก็จะได้ในลักษณะประมาณนั้นนะครับผมอ่าเดวี่ทำไมมันไม่มายืนล่ะ อ่าเดี๋ยวนะ ปึ๊บโอเค เมื่อคู่มันไม่มายืนนะครับผม <laughs> จัดมาแล้วแต่ว่ามันมันไม่อยู่เนาะนะครับผมก็จะได้แบบนี้นะทุกคนสำหรับแผนนี้นะ นะครับสำหรับ เอฟ ซี Seoul นะครับผมเป็นทีมที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมสำหรับทีมนี้นะนะครับโอเคไปต่อกันที่ทีมที่สองละกันนะครับผมให้เรามากันที่ทีมนี้นะครับผม ทีมที่สองเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ อ่าลีกเดิมนะครับลีกเดิมนะครับอ่าให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็มาเลือกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่ลีกนี้นะครับ เอ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้ นะครับทีมต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ทีมนี้นะครับอ่าเลื่อนลงมานิดนึงนะครับผมนี้ครับจะเป็นทีมนี้นะทุกคนอ่าให้เราเลือกไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผู้จัดการทีม Change Formation Default เหมือนเดิมนะครับแผนที่ได้มาแล้วนะครับในส่วนของ เอ็ม เอฟ สองตัวตรงนี้นะครับผมอ่าก็เป็นแผนที่ถูกเพิ่มมาใหม่นะครับในรอบนี้นะแผนนี้อ่าก็จะเป็นในส่วนของการยืน เอ็ม เอฟ สองตัวนั่นเองนะครับผมอ่าก็จะได้การยืนในลักษณะที่ออกแบบมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่ ก็เรียกได้ว่าเท่เลยนะแผนนี้นะครับ อย่างแจ่มเลยอ่าน่าจะได้รีวิวให้ดูประมาณ สองสาม แผนอยู่ในในรอบนี้นะ นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกสไตล์เลยก็ว่าได้ไหมนะครับผมสวนกลับก็ได้นะผมอ่าต่อบอลก็น่าจะดีนะครับสำหรับแผนนี้ลองบอลเคาน์เตอร์ก็น่าโอเคอยู่นะ นะครับแต่ว่าจะมีหน้าแค่ตัวเดียวนะ นะครับสำหรับแผนนี้แต่กลางรุกสองตำแหน่งเนี่ยน่าจะบุกมันนะครับผมอ่าแล้วก็กลางเนี่ยน่าจะแน่นๆอยู่นะในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะครับผมอ่าแต่ว่าตรงนี้อาจจะหายไปนิดนึงในส่วนของเกมรุกเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแผนทีมนี้นะอันนี้ก็เป็นแผนที่ อ่า ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมสำหรับอ่า ซอนบกฮุนนะครับผมอ่า ไดมอเตอร์นะครับผมน่าจะเป็นทีมที่ อ่าเพิ่งปล่อยเข้ามานะครับผมอันนี้ก็เพิ่งเห็นนะนะครับทุกคนนึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับแผนสองแผนเมื่อสักครู่นะครับผมอ่าแต่ว่าไปหาดูอ่ะพอดี ว่าถูกเพิ่มเข้ามาใน เอ เอฟ ซี Champions League นะครับผมอ่า โอเคไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับวนไปที่ทีมชาติบ้างครับทีนี้ไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ base team นะครับอันนี้จะไปทางยุโรปเลยนะนะครับไปที่ยุโรปแล้วก็ไปเลือกที่ National Team นะครับผมแล้วก็อังกฤษนะครับอังกฤษจะเป็น หลังห้านะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับอังกฤษนะครับผมหลังห้า ห้า สอง สามนะครับผมแผนนี้จะเป็นในส่วนของการวางหมากที่เรียกได้ว่า มีหน้าเป้าหนึ่งตัวแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาอีกหนึ่งเป็นหน้าสามนะนะครับกลางรับเนี่ยสองนะครับหรือเราจะปรับเป็นกลาง ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะอันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราชอบกลางแบบไหนนะครับอ่ามันก็จะได้การยืนตำแหน่งประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้นักเตะอ่านี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอังกฤษเนาะ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่า เคยมีไหมนะครับผมแต่ก็คุณๆเนี่ยผมว่าเคยมีเข้ามาแต่ว่ารอบนี้ก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเผื่อใครอยากได้นะผมอ่าเอาไว้ก็ได้นะครับสำหรับแผนนี้ก็แทงออกปีกได้นะผมหรือว่าโยนออกปีกได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าอ่ากลางตรงนี้ถ้าเป็นตัวที่วางบอลแม่นๆเนี่ยก็จะสามารถโยนให้กองหน้าแบบ ถึงแบบแน่นอนนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าน่าจะเหมาะกับเอาไว้นะครับสำหรับแผนนี้สวนกลับอาจจะไม่เท่าไหร่เนาะนะครับมองแล้วก็ กลางมันไม่เยอะนะผมสำหรับสวนกลับมันน่าจะไม่ค่อยทันนะผมสำหรับการเล่นสวนกลับนะอันนี้อ่ะเดี๋ยวต้องลองรีวิวดูอีกทีนึงแล้วกันในส่วนของแผนเนาะนะครับโอเคอ่ะไปต่อที่ทีมต่อไปครับในส่วนของ National Team Asia นะครับผมอาทีนี้มากันที่ base team เลยครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจากนั้นเราไปเลือกที่เอเชียเนียแล้วก็ล่างสุดเลยนะครับแล้วก็เลือกไปที่กาตาร์นะครับผมกาตาร์ อ่ากาตาร์อยู่นี่นะครับผม อ่าคืนนี้ก็อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยนะผมสำหรับการพบกันกับซาอุดิอาระเบียนะแต่ว่าเราก็เข้ารอบแล้วแหละเนาะนี่ผมแต่ว่าก็ อยากให้เชียร์กันเนี่ยผมน่าจะไปได้สวยงามกว่านี้นะครับโอเคอ่ะเลือกไปที่ทีมต่อไปเลยนี่ผมไปเลือกตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกาตาร์เนี่ยผมคล้ายๆกับ อ่าเรียกว่ายังไง มันจะแบบ ขยับนิดนึงนะผมไม่ได้ขยับเยอะนะผมสำหรับแผนนี้มันมันจะขยับตรงกลางตรงนี้นะครับผมเห็นไหม ตรงกลางเนี่ยจะเพิ่มเข้ามานะครับผมแล้วก็ยืนกันแบบชิดๆนะผมแต่ว่าไม่ได้ยืนตรงแบบ อ่าที่เคยผ่านมาผมจะหุบลงมานิดนึงนะผมอ่านี่ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของแผนนะนะครับผมอ่า เราก็ลองปรับดูแล้วกันนะครับผมว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับผมในส่วนของแผนเนาะ นะครับลองจับยืนดูให้มันเข้ากับมือของเรานั่นแหละนะครับให้อ่าอันดับแรกเนี่ยให้เรารู้ก่อนว่าเราชอบเล่นสไตล์ไหนนะครับ long ball counter หรือว่า quick counter หรือว่า position game นะผมอันนี้ต้องไปทดลองกันดูนะครับส่วนพี่หน่อยใช้ได้ทั้ง out wide แล้วก็อ่า quick counter นะครับส่วนแผนอ่าสไตล์อื่นเนี่ยพี่ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเคนี่ก็จะเป็นสไตล์ของแต่ละคนนะครับอ่ะไปต่อกันที่ทีมต่อไปนะครับผมสำหรับอ่าเตปอเตสนะครับผมสำหรับอ่า อีกิเตอีกิเก้นะครับอ่าอันนี้อยู่ที่อ่า คัมปาโนนะครับอ่าน่าจะอยู่ที่ลีกอืมเดี๋ยวดูก่อนนะครับปึ๊บ อันนี้น่าจะอยู่ที่โซนโคลัมเบียนะทุกคนอ่ามาที่ตรงนี้อ่าไม่ใช่ครับขออภัยอ่านี้นะครับผมโอเคแล้วก็ลีกที่สี่นะครับผมแล้วเรามาเลือกที่ทีมนี้นะครับผม อ่าทีมแรกเลยนะครับ อ่าจะเป็นทีมนี้นะทุกคนอ่าโอเค กดไปนะครับแผนที่ได้เป็นยังไงครับสำหรับแผนนี้มาดูกันปึ๊บ อ่าจะเป็น สี่ สาม สาม นะครับอ่าแผนนี้จะเป็น หน้าเป้าแบบต่ำๆนะทุกคนอ่านี่ก็เคยมีอยู่ในแผนทีมชาตินะครับที่เรารีวิวไปก่อนหน้านะครับผมแต่ว่ารอบนี้มาอยู่ในแผนสโมสรแล้วนะครับผมอ่า ก็สามารถเลือกใช้ได้นะทุกคนก็จะได้การวางหมากแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่าก็เหมาะกับต่อบอลนะครับสำหรับแผนนี้ปีกต่ำๆนะครับผมคอยแบบอ่าซ้อนบอลให้กันนะผมเรียกได้ว่าแบบ หรือเรียกได้ว่าแบบเป็นแผนที่คอย support กันนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคเป็นประมาณนั้นในผมในส่วนของแผนนี้นะโอเคครับไปต่อที่ทีมต่อไปครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับผม อ่าไปที่ลีกสเปนนะครับผม อ่าสเปนบ้าง มากันที่สเปนนะครับผมแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับผมปุ๊บ แบบนี้จัดการทีม Change Formation Default อ่านี่ก็จะเป็นแผนกลาง diamond นั่นเองนะครับกลางเพชรเนาะอันนี้ก็เลือกใช้เอาแล้วกันนะครับถ้าเราอยากได้กลางแบบนี้ก็สามารถจัดได้นะครับผมนี่ก็จะได้การยืนตำแหน่งแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคอ่ะไปต่อแบบเร็วๆแล้วกันนะครับผม ไปต่อกันที่ทีมต่อไปนะครับสำหรับอ่า วอเลนดัมนะผมจากเอลิดิวิซีนะครับผมอ่านี้อยู่ที่ อ่ายุโรปนะครับปึ๊บ อ่าไปกันที่ยุโรปนะครับผมแล้วก็เอลิดิวิซีปึ๊บ แล้วก็มาเลือกที่ เอ เอฟ ซี ไม่ใช่ ซี เอ เอฟ ซี ไม่ใช่นะครับผมเป็น วอเลนดัมนะผมอ่าวอเลนดัมโอเคปึ๊บแบบนี้นะครับแผนก็จะได้ในลักษณะที่ สาม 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 หนึ่ง นะครับผมอ่าก็จะเป็นการวางหมากแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับแผนนี้นี่ หลังสามนะผมแล้วก็กลางห้านะครับผม อ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับแผนนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่สำหรับหลังสามแบบนี้นะ โอเคไปต่อกันที่รับพมาสในยันนะครับไปกันที่สเปนลีกเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ อ่ามากันที่ยุโรปเลย เราก็มาเลือกที่ยุโรปนะครับผมแล้วก็สเปนนะครับ สเปนแบบนี้แล้วก็ ทีมเนี่ยจะอยู่ที่ล่างสุดเลยนะครับผมสำหรับทีมนี้ราพมัสนะครับผมปึ๊บ อ่าแผนที่ได้จะเป็น สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผมกลาง เรียกได้ว่า ห้า ก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็น สาม เนาะนะครับผมในส่วนของแดนกลางนะครับผมแผนนี้ก็ บุก แบบ อ่าเขาเรียกว่าแน่นๆนะครับผมกลางแน่นๆนะครับผมคอยแบบดักบอลนะครับผมสำหรับคู่แข่งเนี่ยจะบุกยากนิดหนึ่งนะครับผมเจอแผนนี้เข้าไปนะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้นะครับผมแผนนี้ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะทุกคนอ่าก็จะเป็นรอบในส่วนของแผนวนนะครับผมในตรงนี้นะ โอเคไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ พูมัสนะครับยูนัสนะครับอ่าทีมต่อไปเนี่ยอยู่ที่ บี บี วี เอ เนี่ยผมอ่าอันนี้ ข้ามลีกกันบ้างครับไปกันที่ A อ่าตรงนี้เลยนะครับผมอ่า แล้วเราก็มาเลือกที่ในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วก็ บี บี วี เอ นะครับผม อ่าปึ๊บ แล้วเราก็ไปเลือกกันที่พูมัสนะครับผม อ่าทีมที่เดนิเอลเวสเคยไปเล่นให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ติดคุกไปแล้วใช่ไหม <laughs> นะครับอ่ะแผนก็จะเป็นในส่วนของแผนนี้นะครับผมสำหรับทีมนี้นี่ ก็จะได้การวางหมากที่เป็น เอ็ม เอฟ ได้นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้เพื่อนๆถ้าชอบก็จัดได้เลยนะนะครับสำหรับแผนนี้ปรับได้ทั้งกลาง เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมอันนี้ก็เป็นแผนวนกลับมานี่ผมในส่วนของแผนนี้นะนะครับผมก็ยังสามารถที่จะ เลือกใช้หรือว่าเลือกปรับได้นะครับผมสำหรับแผนนี้อ่ะไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วครับนะครับผมอ่าทีมต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ทีม อ่า อินดิเพนเดเต้นะผมสำหรับ ริวาริวาดาเวียนะผมอ่า อันนี้อยู่ที่อาร์เจนตินาลีกนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเพิ่มให้แล้วกันนะครับ อ่ามันน่าจะครบมันน่าจะครบสิบแผนแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เสริมให้แล้วกันนะครับผมอันนี้อยู่ที่ อ่าอาร์เจนตินานะครับอาร์เจนเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปเลือกกันที่ ที่ไหนวะริวาเดเวียนะครับผมอันนี้โอเค ปึ๊บ อ่าแผนที่ได้ครับจะเป็น สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะ ดึงปีกลงมานั่นเองนะครับผมดึงปีกลงมาเป็นแบบวิงแบ็กนะครับผมอันนี้อ่าอันนี้เผื่อใครชอบนะครับผมอ่าจะมีทั้งสองแผนนะครับผมแผนนี้ก็จะอยู่ที่ในส่วนของมาเลเซียอีกแผนหนึ่งนะครับผมอ่าทีมชาติมาเลเซียก็สามารถกดได้นะทุกคนอ่า โอเค แล้วก็ทีมต่อไปนี่ผมอ่าทีมที่สิบเอ็ดเลยนะผมวันนี้อาจัดให้มาแบบสิบสองแผนเลยนะครับผม ไปที่สเปนลีกสองนะครับทีนี้ สเปนลีกสองครับแล้วก็เลือกไปที่ ทีมสีส้มๆนะครับผมอยู่ไหนเอ่ย อันนี้นะครับผมเป็น เอลเดนเซ่นะครับเอลเดนเซ่ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับผมสำหรับทีมนี้แต่ว่าก็ พยายามหาให้นะครับผมอ่ะแต่ว่าแผนนี้จะเป็นในส่วนของลักษณะการวางแผนแบบนี้นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับผมสำหรับแผนนี้ อ่ะโอเคก็ ไปจบกันที่แผนสุดท้ายนะครับแผนสุดท้ายแผนนี้เผื่อใครอยากได้มันก็จะเป็นแผนของสโมสร After Sport นะครับผมอ่ะอยู่ที่ยุโรปนะครับผมแผนสุดท้ายนะ อ่าช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะไม่น่าสนใจเท่าช่วงแรกนะครับผมในส่วนของแผนเนาะ เราก็มาเลือกที่ อ่าลีกนี้นะครับผม อ่าสปอร์ตอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หาลีกก่อนนะครับผม ปึ๊บ ไม่ใช่วะ น่าจะไม่ใช่ลีกนี้นะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เดี๋ยวขอดูลีกก่อนนะครับผมว่ามันอยู่ลีกไหน ปึ๊บ อืม น่าจะลีกแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะปึ๊บ อันนี้หรือเปล่า แล้วก็ อืม อ่ะอันนี้นะครับผมโอเค ปึ๊บอ่าผู้จัดการทีมไม่ใช่สิ <laughs> ตรงนี้นี่ครับแล้วก็จัดการที่ตรงนี้อันนี้จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมอ่ะวิงแบ็กต่ำนะผมสำหรับแผนนี้ก็เลือกใช้ได้นะครับผมกลาง เอ เอ็ม เอฟ อ่าก็จะมีหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับผมยืนทางๆกันนะนะครับแต่ว่าอ่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ดันสูงนะผมเป็นวิงแบ็กเอาเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแผนในรอบนี้ก็จัดหามาให้และประมาณนี้นะทุกคนยังไงก็ ไปลองกันดูนะครับผมชอบแผนไหนก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับผมในรอบอาทิตย์นี้ก็ถือว่าอัปเดตในรูปแบบที่ น่าพอใจอยู่พอสมควรนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นในส่วนของการรีวิวแผนที่น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวมารอติดตามกันว่าแต่ละแผนเนี่ยจะต้องเล่นยังไงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม